คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เออ
มางานนี้ใครคะ
ผู้จัดการ
โอเครู้
อะไรนะ
<laughs> ค่ะ
มาเข้าเรื่องนั้นเลยลูกล่าสุดที่เราออกมาแบบ
เออ โดนทัวร์อีกแล้ว
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบใหม่ของ
อืม ค่ะ
Miss Universe แต่ว่าเรากลับโดนรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเราเต้ไปหมดเลยมัน
เต็มมาก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้างเออ
อีกแล้วอีกแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันก็ มันก็เหมือนแบบเราก็แสดงความคิดเห็นใน ในแบบของเราเฉย
เออ
ๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นเอง
ตอนนั้น ตอนนั้นมีแบบแฟนคลับถามในไลฟ์ใช่ไหมว่า
ใช่
รู้สึกยังไงกับกฎนี้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มามี drama ในอีกวันหนึ่งแบบบ่ายโมงไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือ คือตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้หรอก แบบผู้จัดการส่งมาว่าแบบหนูไปทำอะไรอีกแล้ว หนูก็แบบ หนูทำอะไร หนูดูซีรีส์อยู่
เออ เออ
<laughs> เออ
เออ
เราคิดไหมว่าคำตอบเราจะ
เออ
เออกลายเป็นดราม่าได้
ไม่คิด ไม่คิด ไม่งั้นหนูคงไม่นั่งดูซีรีส์แบบ
ตรงตรง
แต่หลาย หลายคนก็โฟกัสที่คำ
ชิลๆ
คำพูดแบบว่า ซื้อมาก็เออตลกอะไรเงี้ย
มันตลก เออซื้อมาก็ตลกเปลี่ยนกฎใหม่ก็ตลก เออ
ไม่ คือคนน่ะ ก็คือคนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์ทั้งหมดอะเขาก็จะโฟกัสแค่ตรงนั้นน่ะซึ่งเราก็พูดโดยรวมทั้งหมดอยู่แล้วอะ
เออ เออ
แค่เราแค่รู้สึกว่า เออ บางสิ่งบางอย่างอะ มันควรที่จะเดิมๆของมันอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องไปตามที่กฎเขาออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนซื้อ แล้วหนูก็ไม่ได้อยู่ภายใต้องค์กรเขา แค่นั้นเองอืม
เราก็เป็นคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ ก็ ก็ถามมาเราก็ตอบในความคิดเห็นของเราแค่นั้นเอง
เออแล้วกับทัวร์ที่มาลงโกรธเขาไหมลูก
ไม่โกรธค่ะ ก็หนูก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมเอะอะอะไรก็ต้องมาลงที่หนู อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ความทัวร์บางอย่างคะเอาคืน
อืม
ความทัวร์ได้ความทัวร์
อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะ
บ้างไหม
หนูแค่ หนูแค่บอกว่า อัน เอ่อ ต่อไปหนูก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือถามมาไม่ต้องมาถามหนู
อืม
เพราะว่าคนน่ะก็จะเอาเหมือนไปบอกว่าแบบ เนี่ยทำไมไม่เหมือนเดิมเลย ไม่เหมือนตอนที่ประกวดใหม่ ๆ แล้วแบบว่าดูเรียบร้อยนู่นนี่นั่น ตอนนี้ดูแรงขึ้น คือตอนนั้นน่ะมันเหมือนเราเป็นเด็กค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ ไม่ มีศัพท์คำพูดในหัวสมองอะน้อยค่ะ ตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะพี่กระเทยเลย
เรียกว่าสะสมประสบการณ์
เออ
ใช
เยอะ เอ่อ
เพราะพวกคุณเลยค่ะ
เออ
แสดงแสดงว่าเราก็หน่อยพอสมควรจากคอมเมนต์ที่แบบต่างๆนานา
มันก็นอยค่ะ คือหนูก็เป็นคนเก็บคำพูดคนมาคิดอยู่แล้วอะ แต่ว่า แต่ว่าก็นี่แหละค่ะ พยายามแบบไม่เปิดไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
โอ้
จริงปะเนี่ย
แต่ไม่ไม่คิดจะฟ้องแต่ว่าแคปไว้
แคปไว้
อ๋อ
แคปไว้ดูเล่น
อ๋อแต่ถ้าถึง
นึกครึมขึ้นมา
นึกครึมเมื่อไหร่
ๆถ้าฝนฟ้าคะนองก็โอเค
เออ
ถ้ามันอะไรมันเกินเลยไป เราก็ควรที่จะแบบ
แคปไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
มีถึงมี
ว่าเจอทุกรอบ
ไม่คือไม่ใช่แค่หนูแคปคนเดียวนะ มีแฟนคลับแบบฝากช่วยแคปกันมาเยอะมาก
อ๋อ
แล้วก็ส่งมาให้หนูอะ เพราะบางสิ่งบางอันน่ะ ก็คือเกินไปหนูไปฆ่าเขาหรือว่าหนูไป
เออ เช่นเช่นเช่น
คือบางคนเขาเหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออนู่นนี่นั่น
อะไรอ่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หนูก็แบบ ฮะ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
กับการที่ทัวร์มาลงแบบนี้เรา เรามีแบบเฮ้ย
เกราะป้องกัน
ส่งถึงเออ
ก็ตอนนี้หนูก็ต้องฮีลใจตัวเองก่อนค่ะ
เออ
แล้วก็ยังดีที่ที่มีแฟนคลับที่หลาย ๆ คนก็เข้าใจหนู แล้วก็แล้วก็ให้กำลังใจหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่หนูก็บอกไปแล้วว่าหนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู
เออ
ไม่ใช่ว่าหนูจะไม่เชียร์นางงามหรือว่าจะไม่อะไรเลยนะ
เออเออเออ
หนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู แต่ว่าหนูขอไม่ออกความคิดเห็นอะไร ถ้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ตอบอะไร
จากเรื่องนี้มีผู้ใหญ่มี มีเขามีเอฟเฟกต์มาถึงเราบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีก็หนูก็นั่งคุยกับแม่ปุ้ยปกติ
อืม
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะพูดเรื่องนางงามน้อยลง
ใช่ค่ะ
แต่เราทายแม่นตลอดเลยนะ
อืม
อืม เออโพน้ำตาล
เป็นหมอดูปะเนี่ย
แต่หนูทายทีไรหนูก็ทัวร์ลงทุกทีอ่ะ
น้ำตาลชอย
เออ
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 แล้วมันมีเรื่องเนี้ยพอ
แต่มันก็ตรงตลอด
ไปไปลงคนอื่นบ้างได้ไหม
ไม่น้ำตาลแล้วพอเจอเรื่องเนี้ยที่หนูบอกว่าหนูจะไปเชียร์แอนโทเนียสรุปว่าหนูยังไปอยู่ปะ
เออ เออ
หนูก็ยังอยากไปอยู่ค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังคุยกับสปอนเซอร์อยู่ เพราะว่าหนูก็อยากไปเชียร์น้องโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เราก็แยกแยะค่ะ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวม เรานอยแล้วเราจะเหมารวมไปซะทุกอย่างเลย
เออ
ตอนนี้ก็คืออยากให้กำลังใจแอนโทเนียมากกว่า
ให้คำแนะนำน้องยังไงบ้าง
แสดง
โอ้ได้คุยค่ะ ก็ก็ได้เจอกันในงานหลายงานมากๆเลยหลังหลังจากน้องมงอะค่ะ ก็ได้คุยน้องก็มาขอคำปรึกษาว่าแบบเออหนูต้องไปทำยังไงนู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าให้เขาแบบ joy กับทุก moment ที่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเครียดอะมันจะออกทางสีหน้าเราชัดเจน เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสีหน้าชัดเจนมากอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เงี้ยค่ะ เราก็บอกน้องให้คำแนะนำน้องอะไรที่เขาดีอยู่แล้ว เราก็ให้เขาดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าในความรู้สึกเราแล้วปีนี้ก็มีลุ้น
อุ๊ยเราก็ต้องลุ้นทุกปีอยู่แล้วอืม
แล้วแฟนๆเชียร์ให้ตั้งหม้อกลับไป return แก้มือพอไหมคะสำหรับกฎใหม่
ต้องมอง
ที่เพิ่งโดนทัวร์ลง
อ่ะเออถ้าสมมติว่าน้ำตาล จะเป็นคนไปประกวดเนี้ยเราพร้อมไหมกับกับกฎเนี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เอาเลยค่ะใกล้แล้วค่ะ
จะดีเหรอ
เออ
<laughs> ไม่หรอกหนูหนูว่าให้ให้ให้คนใหม่
ใกล้แล้วนะคะสำหรับ มินิคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ๆเข้ามาดีกว่าค่ะเพราะว่า
เออ
แต่ว่ารอกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะสามารถจะมาจับจองพื้นที่
เราก็อยากเห็นศักยภาพของของหลาย ๆคนที่แบบมาประกวดมากกว่าค่ะ
คือเหมือนคำนั้นของเราคิดว่าเราที่สุด
หน้าเวทีได้นะคะ
ดีที่สุดแล้ว
แล้ว
แฟนๆเตรียมกรี๊ดวอร์มเสียงได้เลย
พอแล้วค่ะพอแล้วให้หนูไป ทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินเลี้ยงครอบครัวดีกว่าอะไร
อ๋อ ไม่มีการวอร์มเสียงอ๋อ
ไม่มีอะไรที่ต้อง
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ได้
แก้ตัว
ไม่มีค่ะเพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
เพื่อกรี๊ดให้ทีเจ
ตาลขออีกหนึ่งเรื่อง
ของเรา
เออ
เอ่อวันนั้นงานแฟชั่นโชว์อ่ะที่ตาลไปเดินแล้วมีแอนโทเนีย
ถูกต้องไหมคะ พอทีเจแสดงมินิคอนเสิร์ตเสร็จเรายัง
วันนั้นงานมัน late จริงไหม
late จริง
มี
เออ
อ่า
late จริงค่ะวันนั้นคืออย่าไปว่าน้องจริงๆอะคือน้องอะทำงานทั้งวันเลยแล้วตอนที่ไปนั้นน่ะน้องก็ไปงานก่อนหน้านั้นมาด้วยมาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปงานแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเจ ยัง กัน ยังมา scratch แผ่นมาเปิดยังมา mix เพลงให้เราได้สนุกกันต่อเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยติดลมกับทีเจ
คือแล้วงานมัน run late ด้วยค่ะ เพราะว่าคนไปเยอะมากๆก็เลยเหมือนน้องก็อาจจะแบบ late นิดหน่อยอืมเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือหนูเสร็จแล้วหนูก็รีบกลับเลยเพราะหนูปวดหัวมากหนักหัว
อยู่ต่อกับดีเจ ได้ นะคะอ่ะในช่วงนี้ก็สามารถจับจองพื้นที่สามารถไป หา เขาเรียกว่าของ
<laughs>
เราแสดงว่าเรายืนยันนะว่าน้องไม่ได้เลท
ว่างเล็กๆน้อยๆทาน ดื่มน้ำได้
ใช
งานอะไร
เมื่อสักค่รู่น้ำดื่มม็อกเทลตรงนี้
ใช่ค่ะ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากกลิ่นเป็น